ขุ อยู่ประพฤติพรหมจรรย์ ไม่มีอันเตวาสิกไม่มีอาจารย์ ดีไหม อันเตวาสิกแปลว่าลูกศิษย์ อาจารย์ก็คือผู้บอกสอน ภิกขุอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ ไม่มีอันเตวาสิกไม่มีอาจารย์ดีไหม มีใครว่าดีมั่ง ไหนใครว่าไม่ดี อ๋อ
ราคา
ฮะ
ดีบ้างไม่ดีบ้าง คือเราอยู่คนเดียวก็ดี
ยังบอกดีบ้างไม่ดีบ้างเหตุผล
เพราะว่าเวลามีลูกศิษย์เราก็ได้ที่เราฝึกมาเราก็ได้มาบรรยายให้ลูกศิษย์ฟังลูกศิษย์แล้วเขาได้จากเราไปแต่ถ้าเราอยู่เงียบๆคนเดียว
อยู่คนเดียวก็ดีเหมือนกันไม่ต้องมีลูกศิษย์
แต่ถ้ามีลูกศิษย์ก็ดีแบบ
ความหมายของโยมคือลูกศิษย์แบบคนมนุษย์เป็นๆเนี่ยใช่ไหม อ่าแล้วถ้าไม่มีมนุษย์เป็นๆเลยทุกคนคิดอย่างนี้ศาสนาอยู่ต่อไหม
ไม่อยู่
ไม่อยู่ <laughs> ดีบ้างไม่ดีบ้างแหละ แล้วดีหรือไม่ดีมากกว่ากัน
โยมก็ว่าถ้าถ้าพูดถึงทางศาสนาจะเจริญรุ่งเรืองก็ ต้องควรจะสอน
ศาสนาจะเจริญควรสอนควรบอก อันนี้คือลูกศิษย์ตัวเป็นๆอย่างนี้ใช่ไหม อ่า แต่ผู้เจ้าบอกว่า <laughs> เริ่มงงเริ่มงง <laughs> แต่พระพุทธเจ้าบอกว่าภิกขุภิกขุอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ ไม่มีอันเตวาสิกไม่มีอาจารย์เนี่ยดีอยู่เป็นสุข งงไหม คืออะไรอ่าคืออะไรคือแบบที่โยมเขาคิดหรือเปล่าไม่ใช่ ไม่ใช่อ่า <laughs> ไขปริศนา <laughs> ไม่เกี่ยวกับหลีกเล่นอยู่ผู้เดียวไม่ใช่นะไม่ใช่ หลีกเล่นอยู่ผู้เดียวก็มีสิทธิ์มีอาจารย์ได้ อ่างงไหมอยู่ผู้เดียวดันมีสิทธิ์มีอาจารย์ อ้าวใครนึกออกใครนึกออก ธรรมะผู้เจ้าเป็นอาจารย์เหรอ ไม่ใช่ ไม่ตัวเองไม่ใช่ อ้าวรับรองเดาไม่ออกอ่าเอาใครเดาใครเดาองค์ความรู้ผู้เจ้าตรงนี้ได้บ้าง <coughs> นะ อืม อ่าใครมีฝีมือใครมีฝีมือ นะ นิพพานไม่มีลูกศิษย์ไม่มีอาจารย์ เดี๋ยวก็กำลังบอกมนุษย์เป็นๆอย่างเงี้ย ภิกขุกำลังอยู่ประพฤติพรหมจรรย์เนี่ย อ่า แล้วก็ ไม่มีอันเตวาสิกไม่มีอาจารย์เนี่ย นะ บอก ต้องอยู่แบบนั้นเนี่ย
จะได้ไม่ยึดติด
ฮะ
จะได้ไม่ยึดติด
จะได้ไม่ยึดติด <coughs> ไม่ยึดติดอะไร
ติดว่ามีอาจารย์หรือลูกศิษย์
เหรอ ไม่ยึดติดว่ามีอาจารย์อาจารย์ตัวเป็นๆลูกศิษย์ตัวเป็นๆอย่างเงี้ยนะอ่าเสียใจไม่ใช่
จะไม่สร้างความเดือดร้อน
ฮะ
รู้สึกจะได้ไม่สร้างความเดือด
ลูกศิษย์จะได้ไม่สร้างความเดือดร้อน นะลูกศิษย์ตัวเป็นๆหรือเปล่า ลูกศิษย์ตัวเป็นๆมะ <laughs> บอกลูกศิษย์จะได้ไม่สร้างความเดือดร้อนลูกศิษย์ตัวเป็นๆหรือเปล่า อ่า <coughs> อืม
หลีกเลี่ยงในในที่นี้หลีกเลี่ยง
ศาสดาให้ปลีกวิเวก อืม
เป็นการประพฤติทางทางนามธรรมหรือเปล่าคะอาจารย์
ประพฤติทางนามธรรม นามธรรมอะไรเนาะ
พวกสัญญาพวกเวทนาสัญญา เป็นเป็นเป็นในในใจแต่ว่าอยู่อยู่ขนาดคนเยอะๆอย่างนี้เราก็นิ่งเป็นได้อย่างเงี้ยค่ะ
อันนั้นเป็นการเป็นการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียว เป็นการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียวใช่ไหม อ่า
แต่ประพฤติพรหมจรรย์
อันนี้ก็คืออยู่ประพฤติพรหมจรรย์เนี่ย แบบไม่มี <coughs> นัยยะคือมีอาจารย์มีลูกศิษย์เนี่ยพระองค์ชี้ไปนัยยะไหน คิดคิดไม่ออกแล้ว ฮะ ยี่สิบคำถามเหรอ อืม อ่าเฉลยเฉลย พระเจ้าบอกอย่างนี้ภิกขุอยู่ประพฤติพรหมจรรย์นี้อันไม่มีอันเตวาสิกไม่มีอาจารย์ อ่าอันนี้อันที่หนึ่ง ภิกขุทั้งหลายภิกขุยังมีอันเตวาสิกยังมีอาจารย์อยู่เป็นทุกข์ไม่สำราญ ส่วนภิกขุไม่มีอันเตวาสิกไม่มีอาจารย์อยู่เป็นสุขสำราญ ภิกขุทั้งหลายก็ภิกขุยังมีอันเตวาสิกยังมีอาจารย์ย่อมอยู่เป็นทุกข์ไม่สำราญเป็นไฉน อ่า ธรรมทั้งหลายอันเป็นบาปเป็นอกุศลคือความดำริ อันฟุ้งซ่านอันเป็นเครื่องประกอบสัตว์ไว้ในภพ ย่อมบังเกิดขึ้นแก่ภิกขุในคำสอนนี้เพราะเห็นรูปด้วยจักขุ อกุศลเหล่านั้นย่อมสิงอยู่ภายใน ของภิกขุนั้นเพราะอกุศลธรรมเนี่ยเกิดอยู่ภายในของภิกขุนั้น เราจึงเรียกภิกขุนั้นว่ามีอันเตวาสิก ตากระทบรูปหูกระทบเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสสัมผัสทางกายรู้ธรรมอารมณ์ด้วยใจแล้วเกิดอกุศล สังกัปปะขึ้นมาเนี่ย นะ เกิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มีลูกศิษย์เกิดแล้ว อ่า อ่านี่ แล้วเราเลี้ยงมันไว้นะเลี้ยงมันไว้ในภายในนี่นะ เราปกครองลูกศิษย์เรานะ <laughs> เราทั้งหลายกำลังปกครองลูกศิษย์เพียบเลย <laughs> เยอะมากวันวันหนึ่งเนี่ย ลูกศิษย์อกุศล เต็มเลยเห็นนะ อ่าอ่าแล้วพระเจ้าตรัสต่อ เพราะอกุศลธรรมอันลามกเหล่านั้นย่อมครอบงำภิกขุนั้นเหตุนั้นจึงเรียกภิกขุนั้นว่ามีอาจารย์ อกุศลที่เกิดขึ้นเนี่ย ครอบงำภิกขุนั้นหรือครอบงำเราเนี่ยลากเราให้ไปทำตามมันนะเห็นไหม มันมีอำนาจเหนือเราใช่ไหม อ่า อาจารย์มีอำนาจเหนือเราใช่ไหมนั่นแหละเรายังมีอาจารย์อยู่ <laughs> มีอกุศลเป็นอาจารย์เห็นไหม แล้วมีอกุศลเป็นลูกศิษย์เกิดขึ้นมามากมายเลย นะ อ่านี่แง่มุมนี้เหมือนกับพวกเราคิดกันไหมไม่เหมือนสักอันหนึ่งเห็นไหมอ่านี่ บอกแล้วพวกเราคิดไม่ออก <laughs> คิดไม่ถึงนะ อ่าอ่านี่ อ่า นะ อีกประการหนึ่งอกุศลธรรมอันลามกคือความดำริอันฟุ้งซ่านเป็นเครื่องประกอบสัตว์ไว้ในภพ ย่อมเกิดขึ้นแก่ภิกขุเพราะฟังเสียงด้วยหูดมกลิ่นด้วยจมูกลิ้มรสด้วยลิ้นเพราะถูกต้องโผฏฐัพพะด้วยกายรู้แจ้งธรรมอารมณ์ด้วยใจ อกุศลธรรมเหล่านั้นนะ สิงอยู่ในภายในของภิกขุนั้นเพราะอกุศลธรรมเหล่านั้นสิงอยู่ในภายในของภิกขุนั้นเราจึงเรียกว่าภิกขุ นั้นมีอันเตวาสิก มีลูกศิษย์เพราะอกุศลธรรมอันลามกเหล่านั้นย่อมครอบงำภิกขุนั้นเหตุนั้นเราจึงเรียกภิกขุนั้นว่ามีอาจารย์ ภิกขุทั้งหลายภิกขุมีอันเตวาสิกมีอาจารย์ย่อมอยู่เป็นทุกข์ไม่สำราญเป็นอย่างนี้แหละ นะอ่า ใครอยากไปดูเล่มที่สิบแปดหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบฉบับหลวงนะข้อสองร้อยสามสิบหกนะ <coughs> มีลูกศิษย์กันทั้งนั้นเลยนะ <laughs> ลูกศิษย์เยอะเลย นะ